Apple ประกาศจัดงาน Apple Event อย่างเป็นทางการในวันพุธที่ 13 กันยายนนี้ และได้ปล่อยภาพโลโก้ Apple ประจำงานที่มีส่วนผสมของสีเงิน สีฟ้า และสีน้ำเงิน
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
ซึ่งหลายสื่อก็คาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงสีใหม่ของ iPhone 15 ที่น่าจะเปิดตัวในงานนี้ โดยจะถ่ายทอดสดบนเว็บไซต์ในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยครับ โดยจากการวิเคราะห์ของสำนักข่าวต่างประเทศอย่าง CNBC ก็คาดการณ์ว่า iPhone 15 จะออกมาให้เลือก 4 รุ่นด้วยกันครับ มาทั้งแบบจอ 6.1 นิ้ว และ 6.7 นิ้ว และคาดว่าจะเปลี่ยนพอร์ตชาร์จจาก Lightning เป็น USB-C แบบเดียวกันกับที่ใช้บนโทรศัพท์ Android และ gadget อื่นๆ ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ได้รับแรงกระตุ้นมาจากการที่สหภาพยุโรป ออกกฎให้บรรดาผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต้องเปลี่ยนมาใช้พอร์ตชาร์จแบบ USB-C เพื่อให้เกิดรูปแบบการชาร์จที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน และช่วยลดเรื่องของปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์จากอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆของ iPhone 15 คาดว่ารุ่น Pro อาจใช้ตัวเรือนแบบไทเทเนียมแทน Stainless Steel ที่ใช้ในปัจจุบันทำให้น้ำหนักรวมลดลง ส่วน iPhone 15 รุ่นทั่วไป จะได้ใช้หน้าจอที่มี Dynamic Island หรือว่าฟีเจอร์แสดงสถานะ และการแจ้งเตือนแบบเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ครับ สำหรับนาฬิกาอัจฉริยะ Apple Watch หลังจากได้เปิดตัว Apple Watch Series 8 และ High-End Apple Watch Ultra ไปแล้ว ในปีนี้อาจจะมีการอัปเกรดชิปปฏิบัติการภายใน และเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพ แต่สำหรับรูปลักษณ์ภายนอก อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ เนื่องจากคาดว่าทาง Apple น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้า ซึ่งจะตรงกับการครบรอบ 10 ปีของ Apple Watch อีกด้วยครับ ต่อที่หูฟังไร้สาย AirPods Pro คาดว่าจะมีการอัปเกรดความสามารถที่เรียกว่า Adaptive Audio ใช้การเรียนรู้ของซอฟต์แวร์ เพื่อลดระดับเสียง และการตัดเสียงรบกวนภายนอก และอาจจะออกอุปกรณ์เสริม เพื่อให้สามารถชาร์จได้กับพอร์ตแบบ USB-C เช่นกัน และปิดท้ายกันที่ระบบปฏิบัติการใหม่ iOS 17 ที่คาดว่าจะมีฟีเจอร์เด็ดๆ มาให้เล่นหลายตัวด้วยกัน เช่น หน้าจอแสดงการโทรเข้าแบบใหม่ โหมด Standby Dock เปลี่ยนโทรศัพท์ให้เป็นนาฬิกาพร้อมกับวิดเจ็ตแสดงการแจ้งเตือน และฟีเจอร์นามบัตร Name Drop บน iPhone ที่เพียงแค่เอา iPhone 2 เครื่องแตะกัน ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แล้วครับ และนี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในงาน Apple Event ปีนี้ หากว่าใครพลาดชมถ่ายทอดสดนะครับ ท่านก็สามารถรอติดตามสรุปประเด็นสำคัญจากสกู๊ปของ TNN Tech Reports ได้เลยครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ